ร้อยสามสิบ
หืม
ปลาอัน
ปลาเอิ้น
อืมร้อยสามสิบ เพิ่นเขาซื้อมาเจ้าหา ราคารถซื้อเด้น
ราคารถบ่นี่ ร้อยสามสิบ ราคาเฮาเด้ซั้น
สามสิบคือกัน
ร้อยซาวซั้น
อืมบ่ได้คำขายครับ
ร้อยซาว
<laughs> ปลาย้อนก็ร้อยห้าสิบปลากดก็ร้อยห้าสิบมันรถ เอาราคารถได้ขายกัน
บ่ถูกกว่ารถอยู่บ่
เจ้าแก่เขาซื้อ เจ้าแก่เขาซื้อก็ช่างมัน
ขายให้รถแต่ว่าเราไปซื้อกับรถนี่แพง
เออแพงเลยเขาก็เอากำไรเลยเนาะ <laughs> สร้างว่าเว้ย
กู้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 
เดี๋ยวสิฮอดพูด
กำลังกูมองครับ
นี่คุณลุงเขากินกำไรเลยซื้อมาเนาะ กินกำไร
อืม
ยามออกร้อยห้าสิบ มันร้อยสามสิบกินเจ้าบาท
อันนี้ก็ปลาบ่ มึงปลาก่อน เออปลากรด
กล้องน้อยโพดเนาะ กล้องกลมกล้อง
บ่ซื้อกล่องใหญ่กว่านี้เฮ้ย
กล้องน้อย
กล่องจักบาทนี่
สองร้อยเก้าพอดีฮะกล้อง
เก้าบาท
สองร้อยเก้าบาท
โอ้ย
เออ
ข้อยซื้อร้อยห้าสิบหนึ่งกล่องบักใหญ่หนึ่ง
นั่น
กล่องที่วางอยู่เตียงหั้นร้อยห้าสิบเด่น
มันมีหูมีสายไฟนี่บ่
บ่มีสาย
ฮะบ่มีสายแม่นเลย ถือว่า มีสาย มีสายมาถือว่า มีสายหรือแพง แพงนะสายมา
ฮึ
ฮะ
ไม่ไผ่มาจะใส่เป็น
จากไม้ เขาให้ทุนไว้ไม้ผูกไม้ไว้
ไม้ไผ่มาจากไหน เขาผูกไว้อยู่นี่เหรอ
อืม
เขาดึงขึ้น เสือก
มาเพียงเขาชี้เอา
เสือกติดต่อจากเสน
จะเล่นมัน
ตั้งแต่อยู่ปุ่นเขาคือบ่ดึง
จะเล่นบ่ถึงไก่ ก็ให้เครื่องรถเขาจะให้รถไม่พูด
อ๋อได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวแล้วปลากรดปลากรดสองตัว เหลืองหุยๆดีเนาะ ปลากดอันนี้ปลายังนี่
เก่ง
ปลาเก้ง ปลาเก้งปลาเปี้ยน
บ่แม่ มันก็เปลี่ยน
อันนี้ปลากรดนะครับปลากรด กดเหลือง อีกแล้วมาอีกแล้ว
อ่า อ่า
เกือบหลุด เกือบหลุด <laughs> นี่ได้หาหมักหินบัดนี้
หินก็ได้
ฮะ
หินลูกลังหินลูกบัว จ้ามองมันไปฮอดดิน
อืมแล้วปลาไหม้ครับปลาไหม้ ฮะ
ของว่าตึงมือ ของยัง ไม่มานำเนี่ย นักแค่
ฮึ ไม่อะไรป่า
นี่บ่เปลี่ยนอ่ะ
นี่เหรอเพี้ยนมันแตกต่างกันหม่องใดบัดนี้
เออ
ปลาเก้ง เป็นจังซี่ปลาเปี้ยน
พยายาม
อันนี้ปลายางนะครับ ไม่ใช่ปลากด ปลายาง
เออมองดูท่านแท้ ไม่ช่างไหม
ตอนนี้พ่อเพนกำลังกู้มอง
โอ้มองพันยังไง ปีนยังไงมองอะไร นั่นเด้
มันคือปลาใหญ่บ่
จักปีนคือพันแท้
นั่นดิสิ อืม มันคือเหลืองงามแต่ว่า
<laughs> ก็คือเรื่อง
ปานใช้ขี้มินเว้ย บัดปลดออกแล้วมันจังสิเปลี่ยนสีเหรอ
อ่า
เหลืองงามขนาดครับปลากรดปลากรดแม่น้ำโขง
เออมองปีนยังไง ช้างไม่เบิดเลยนั่นแหละ
ฮึ
พยางบ่คือถือว่าคือสหันนะ พยางได้ตัวเดียว ปีนอีกแล้ว โอ้ มองพันยังไง
แล้วตัว
ปลาแค่น้อยถูกลาแท้
ผู้ใดได้ปลาแข่มันเจ้า
จากเด้อ จากไหน
แยกไปคนละฝั่งเนาะปลาครับ ไม่
เออปลาก็ไม่ว่าคนละฝั่ง
ต้องเอาไว้คนละฝั่งนะครับ ไม้ อืมมันแค่น้อยเหรอ
แค่น้อย
ปลาแค่น้อยนะครับปลาแค่น้อยคือว่าได้ตัวใหญ่เนาะ
บ่ได้ตัวนี้
แต่ละรอบก็ได้ประมาณส่ำนี้บ่
อืมครับ
เบิดมื้อโอ้ได้เงินเป็น พันปลาย
บ่ฮอดนะ
พันได้ตัวใหญ่วะ
ฮอดพันจักเทื่อ ฮอดพันจักเทื่อละ
โอ้มันก็ ห้าหกร้อย
สามสี่ร้อย
เจ็ดร้อยแปดร้อย
ร้อย
แล้วบ่ขายเนาะ
ขาย เมื่อขายเนาะ
ไปยัง
ปรากฏ
นี่เหรอ
อืม มันปลากระแยง
มันแย่งกันน่ะ
ปลากระแยง ปลากระแยง
มันไม่ปรากฏดิ
<laughs> ปลากระแยง
อ่าหนึ่งรอบ ได้ประมาณนี้
ฮอดโล
ทั้งวัน เบิดมือกันสิสิบโลพุ่นเลยเนาะ ก็ได้อะเนาะเงินพัน
กันได้ สิบโลแต่ปรากฏมันก็ได้พันห้าหมดเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฮะ